สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัท M Factor บริษัทกำจัดปลวกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปพบกับทางผู้บริหารนะครับ รวมถึงตัว Head Office นะครับว่าเขามีการดำเนินการอย่างไร ไปเจอกับผู้บริหารกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่กับทางคุณเกสนะครับ General Manager ของทาง M Factor ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวรรณฤดีศรีเพนนะคะ หรือว่า Grace เป็น generation ที่ 2 ในการดูแลบริษัท M Factor ค่ะ
ครับผมอยากให้ทางคุณเกสครับเล่าความเป็นมาของทางบริษัท M Factor ให้นิดนึงครับผม
จุดแรกเริ่มก็คือคุณพ่อนะคะ คุณหนุ่มท่านได้มีโอกาสไป เรียนปริญญาตรีที่อเมริกาค่ะ แล้วก็ได้เห็นว่าตลาดที่อเมริการะบบเหยื่อ Sentricon เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย มีทั้งใช้ที่เทพีเสรีภาพนะคะ แล้วก็ทาง White House เอง เขาก็มองว่าน่าจะนำระบบดีๆ แบบนี้เข้ามาให้คนไทยได้รู้จัก แล้วก็ได้partner ที่ดีกับบริษัทดาว ทีนี้ก็ก่อตั้งมาเป็นบริษัท M Factor นะคะ เปิดมากว่า 25 ปีแล้วอยากให้คนไทยได้รับงานบริการกำจัด Pest Control ที่ปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้าง แล้วก็ดีต่อสุขภาพค่ะ
เดี๋ยวให้ทางคุณเกสนะครับผมพาทัวร์ Head Office ของทาง M Factor หน่อยแล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ได้เลยค่ะ ห้องที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็เรียกเหมือนเป็น reception area ค่ะ ถ้าสมมติมีคนมาติดต่อเรื่องงานเอกสารอะไรเงี้ย ก็จะเป็นห้องคอยเอาไว้รับรองก่อนจะพาขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากห้องแรกก่อนนะคะ
ได้ครับ
อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องนักวิชาการนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะดูโล่งๆหน่อยค่ะคุณเตอร์ เพราะว่าทางนักวิชาการก็คือออกไป service บ้านลูกค้าหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เวลาเขากลับมาที่ออฟฟิศอะค่ะ ก็จะโทรนัดลูกค้าทำงานทำเอกสารอะไรเงี้ย เป็นห้องเฉพาะของนักวิชาการเลยค่ะ
อ๋ออยู่ห้องนี้กันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อบอุ่นมากก็คือถ้าตอนเย็นนะคะ ท่านมีโอกาสได้เห็นก็คือจะแบบนั่งเรียงกันพูดคุยดูแลการทำงานกันแบบเหมือน family
อ๋อโอเคดูอบอุ่นมากเลยนะครับในห้องนี้
ใช่ค่ะ ขวามือมาจากห้อง reception อันนี้ก็เรียกเหมือน common area ละกันค่ะคุณเตอร์นี่ก็จะเป็นเอาไว้ใช้สำหรับทานข้าวของพนักงาน แล้วก็มีประชุมเครื่องครัวครบ แล้วก็หลักๆก็คือเน้นความเป็นอยู่ที่สบายสำหรับพนักงานของเราทุกคนค่ะ
ทำอาหารกันเองได้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เรามีสวัสดิการมาม่าไข่อะไรอย่างเงี้ยสามารถมาทำกินกันได้เลย
โอ้ดูอบอุ่นมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นมีชั้น3ด้วยไม่แน่ใจว่าชั้น3นี่เป็นส่วนไหนล่ะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ back end ค่ะ เป็นออฟฟิศแล้วก็เป็นที่ที่เกตอยู่ด้วย เพราะว่าด้วยพื้นที่จำกัดอะค่ะ ตรงนี้ประมาณสัก 100 ตารางวาค่ะ เราก็เลยทำชั้นล่างเป็นที่จอดรถ ชั้นที่ 2 เป็น common area แล้วก็ห้องนักวิชาการ ส่วนข้างบนก็จะเป็นในส่วนของออฟฟิศค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ
เชิญค่ะ
ครับ ครับตอนนี้เราขึ้นกันมาอยู่ที่ชั้น 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นโซน operation อะไรบ้างครับคุณเกสครับ
หลักๆตรงนี้ก็จะเป็น back end ค่ะ อย่างที่บอกอันนี้ก็จะเป็นคนที่อยู่ออฟฟิศประจำและ เริ่มแรกอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของIT support นะคะ หรือว่าโปรแกรมเมอร์ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของคุณแม็กนะคะ เป็นฝ่าย IT อันนี้เขาก็จะคอยดูแลพวกระบบงานหลังบ้าน อะไรที่มีปัญหาเกี่ยวกับซอฟต์แวร์หรือ IT ค่ะ ก็จะวิ่งมาที่โต๊ะนี้โดยประจำนะคะ ก็รักในบริษัทมากๆนะคะ มีทั้งแก้วแล้วก็มีสูตร
อ๋อมีแก้วด้วย
Excel เป็นที่รอง
อ๋อ
ค่ะ แล้วถัดไปนะคะอันนี้ก็จะมีทีมงานผู้ช่วยหรือว่า
ครับ
ผู้ช่วยนักวิชาการนะคะ เขาก็จะประจำกันโซนนี้ move มาตรงที่เลน2นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ call center งานต่อสัญญา งานคุยกับลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นทีม 2 คนนี้ค่ะ
ก็คืออยู่ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ move มาหน่อยโต๊ะที่จะแตกต่างจากที่อื่นนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ senior เราเรียกว่า senior ค่ะ ก็คือผู้อาวุโสทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งคุณเฟรมนะคะ อันนี้ก็ทำงานมา10กว่าปีแล้วค่ะ คนที่อยู่โต๊ะนี้ใช่
โอ้ 10กว่าปี
ห้องตรงนี้จะเป็นในส่วนของบัญชีค่ะ บัญชีของเขาก็จะมีห้องของเขาเองเลย นี่คุณโรสก็อยู่มา10กว่าปีแล้วเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นแบบมีที่เก็บ Database แล้วก็พวกเซิร์ฟเวอร์ต่างๆอันเนี้ยห้องนี้ก็จะเปิดแอร์ 24 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อเปิด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ใช่เพราะน้องร้อนไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องของพี่โรสห้องของบัญชี HR ประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้เดือนที่แล้วเพิ่งครบ1 ปีพอดีครับก็เป็นที่ทำงานที่อบอุ่นดีครับเพื่อนที่ทำงานและพี่ที่ทำงานดูแลเป็นอย่างดีครับตอนที่มาใหม่ๆยังทำงานไม่ค่อยเป็นเขาช่วยสอนงานอะไรหลายอย่างครับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่มาใหม่ก็ใจดีทุกคนเลยเขาช่วยงานมีอะไรก็สามารถบอกกันได้ครับ
ทำมาประมาณ 12 ปีแล้วค่ะ อยู่ตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆ รู้สึกว่าชอบงานที่นี่มาก น้องๆ น่ารักค่ะ ช่วยกันทำงานได้ดี ติดต่อประสานงานอะไรพวกนี้ก็คือไม่ติดปัญหาอะไรเลย น้องเกดก็เห็นน้องมาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็น้องก็พยายามพัฒนาปรับปรุงแก้ไขระบบ ให้เราเดินหน้าไปต่อในทางที่ดี ซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับสิ่งที่ต้องการพัฒนาต่อไปค่ะ
ค่ะปีนี้ทำงานเข้าสู่ปีที่7แล้วค่ะก็คืออยู่กัน เหมือนเป็นพี่น้องเหมือนเป็นครอบครัวกันค่ะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันคุณเกรซก็เข้ามาช่วยดูแลในช่วงประมาณ2ปีพรีเมียมมากยิ่งขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้ลูกค้าได้รับงานบริการที่ดีค่ะคุณเกรซชอบพาไปกินบุฟเฟ่ค่ะ
ทำงานมา 11 ปีแล้วนะคะ M Factor ก็เป็นเหมือนดังครอบครัวนะคะ เหมือนบ้านที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกมีความสุขแล้วก็ดูอบอุ่นนะคะ เป็นกันเอง เจอกับน้องเกดมาตั้งแต่น้องเกดยังเด็กๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาให้กับบริษัท M Factor นะคะ เติบโตไปกับยุคใหม่ๆ ในอนาคต แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆนะคะ เอาใจใส่พนักงานทุกคนได้ดีมากๆค่ะ
ได้ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นห้องของเกรซแล้วค่ะ
ก็คือที่โต๊ะตรงนี้ก็คือเป็นโต๊ะทำงานของเกสเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นตรงนี้ครับมีตัวสมุดต่างๆด้วยที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัว M Factor ด้วยนะครับผม
เป็นนิตยสารของไฮโซปาร์ตี้ค่ะนี้ได้มีโอกาสได้ลงก็เลยเอามาตั้งโชว์
ครับ
หันทิศแบบเวลาทำงานเหนื่อยก็หันมามอง shelf นี้ก็จะมีกำลังใจค่ะแล้วก็มีแบบตัวพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยตัวแก้วอย่างเงี้ยค่ะกิ๊กก็เอาไว้ตั้งโชว์เลยตรงนี้
อ่า อืม
อันนี้เป็นห้องที่สำคัญที่สุดในออฟฟิศนี้ค่ะห้อง CEO ของเรานะคะคุณแม่แล้วก็คุณพ่อวันนี้คุณแม่อยู่ด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พาพี่เตอร์มาเปิดทัวร์ออฟฟิศเล็กๆของ M Factor ค่ะวันนี้พาพี่เขาดูทุกชั้นเลย
รบกวนด้วยนะครับวันนี้
หน้าเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันมากๆเลยครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะไม่รบกวนแล้วค่ะคุณยุ้ย
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตทำงานต่อนะคะ ค่ะแล้วนี้ก็เป็นห้องประชุมที่3ค่ะอันนี้ก็เอาไว้คุยกับเวลาแบบประชุมเล็กๆส่วนตัวเวลามีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยเนี่ยท่านก็จะใช้ห้องนี้
อ๋อใช้ห้องนี้เป็นหลักในการประชุมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นระดับ Senior Manager อย่างที่เราเห็นกันก็ส่วนใหญ่จะใช้ห้องนี้ค่ะ
หลังจากที่ทางเรานะครับชมรอบออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะครับคือยังทราบมาอีกว่านอกจากการใช้บริการของทาง
ค่ะ
M Factor แล้วด้วยระบบที่ปลอดภัยนะครับก็คือตัว
ค่ะ
Sentricon คือปลอดภัยมากๆยังใช้ตัวโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของเราก็คงคอนเซปต์ Eco Friendly Pet Friendly นะคะตอนนี้เราก็เริ่มประหยัดพลังงานโดยการติดโซลาร์เซลล์ค่ะตอนนี้ประหยัดพลังงานได้ด้วยแล้วก็อย่างที่2อะค่ะรถ service ตอนนี้เป็นรถ EV แล้วนะคะพี่เตอร์ก็ประมาณสัก7คันค่ะ เราเริ่มแบบคงคอนเซปต์ความ M Factor ก็คือรักบ้านใส่ใจคุณปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์หลักๆของบริษัท M Factor เลยค่ะ
เดี๋ยวยังไงเราลงไปชมรถกันดีกว่าครับครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด้านล่างแล้วนะครับแล้วผมก็แอบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวนี้มาด้วยนะครับเป็นของ M Factor เองเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่เลยใช่ไหมครับ
สีเขียวเหนียวซับค่ะเพื่อให้พี่เตอร์ได้ feel แบบความเป็น M Factor วันนี้ก็ให้พี่เตอร์ลองใส่เสื้อชุดฟอร์มใหม่ของเราดูนะคะ
ครับนั้นเดี๋ยวยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมเอากลับบ้านนะครับตอนนี้
เป็นไงคะได้เลยได้เลยผ้าเป็นยังไงคะ
ผ้าดีมากเลยนะครับผมก็เหมาะกับการไปหาลูกค้ามากๆเลยคล่องตัวด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวรถ EV หรือเปล่าที่เป็นตัวรถไฟฟ้าที่ทาง M Factor เอาไปหาลูกค้าใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นน้องใหม่ค่ะเพิ่งเข้ามาอาทิตย์ที่แล้วเราเริ่มจาก3คันตอนนี้มีทั้งหมด7คันแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าที่เราพูดถึงกันเรื่องประหยัดพลังงานแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะตอนนี้เราใช้ถึง7คันด้วยกันแล้วค่ะ
ครับอยากให้ทางคุณเกตครับผมฝาก M Factor ให้กับทางผู้ชมนิดนึงครับ
ได้เลยค่ะท่านไหนที่กำลังมองหาบริษัท Pest Control ที่มีมาตรฐานคุณภาพนะคะยังไงก็ฝากเลือก M Factor ด้วยค่ะ
ก็หากน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาร่วมงานกับทางบริษัท M Factor นะคะทางเราก็ยินดีนะคะก็จะพร้อมที่จะสอนงานในรูปแบบใหม่ๆให้กับทางน้องๆเรามาเติบโตไปด้วยกันนะคะ M Factor ค่ะ